ถ้าใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้ว อยากใส่แว่นทับเพื่อเล่นมือถือหรือทำคอม ควรเป็นแว่นโปรเกรสซีฟหรือแว่นออฟฟิศเลนส์ดีครับ ว้าวคำถามนี้ลึกซึ้งมากเลยค่ะ แสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่สายตาสั้นนะคะ เขาก็เลยต้องใส่คอนแทคเลนส์เพื่อทำให้มองไกลเนี่ยชัด แต่บังเอิญว่าเขามีสายตายาวด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาทำคอมพิวเตอร์หรือว่าดูมือถืออ่ะเขาจะมองไม่ชัด เขาก็เลยอยากที่จะใส่แว่นอะไรบางอย่างเนี่ยทับเข้าไปคอนแทคเลนส์เพื่อที่ทำให้เห็นชัดขึ้น ทีเนี้ยควรจะใส่แว่นอะไรคำตอบก็คือ ถ้าเราทำงานระยะใกล้เป็นหลักอะค่ะหน้าจอคอมเป็นหลัก อันนี้หมอแนะนำว่าควรจะเป็นออฟฟิศเลนส์มากกว่าค่ะ เพราะว่ามุมมองภาพแบบกว้างแล้วก็ใช้งานง่ายกว่า ถ้าเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยหมอจะแนะนำในกรณีที่เราถอดคอนแทคเลนส์ทิ้งออกไปแล้วอะค่ะ เพราะโปรเกรสซีฟเนี่ยมันมองเห็นชัดทุกระยะทั้งไกลกลางใกล้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาโปรเกรสซีฟไปใส่ทับคอนแทคเลนส์อีกทีนึง พอนึกภาพออกไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่มั่นใจนะคะ ว่าเอ๊ะตกลงจะใส่โปรเกรสซีฟหรือว่าออฟฟิศเลนส์ดีกว่ากันเนี่ย ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับนักทัศนมาตรที่ร้านแว่นตาที่มัธยาคลินิกได้เลยนะคะ